เตรียมได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาผัด หมูนะคะผัดหมูสับนะคะ หมูสับ พริกแกงใต้นะคะใส่พริกแกงใต้หน่อยนึงนะคะ ผัดหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดหอมหัวใหญ่นะคะ เคี่ยวน้ำมันนิดหน่อย ผัดหอมหัวใหญ่ น้ำมันน้อยใส่หน่อยเยอะหน่อยนึงนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะคะ พอเสร็จแล้ว แล้วก็ทำไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็เตรียมหมูไว้นะคะ ผัดหมูนะคะแล้วก็เตรียมหมูไว้นะคะ เตรียมหมูไว้ เอาหมูลงผัดนะคะ หมูลงผัด ผัดให้มันหอมนะพริก กับพริกแกงใต้นะคะพริกแกงใต้ก็ ผัดให้มันหอมนะคะ ไปผัดมา ผัดหอมหัวใหญ่นะคะ ยายอ่อนกลัวมันฉุนนะคะ กลัวมันฉุน ยายอ่อนก็ แล้วก็ใส่ พริกอันนี้ลงไปด้วยนะคะพริกตำพริกเรา ตำขลุกขลิกนะคะ ตำขลุกขลิกใส่ไปกระเทียมใหม่ๆหอมๆนะคะ ผสมกับพริกแกงใต้นะคะ ผสมกับพริกแกงใต้นะคะ เฮ้ยเนี่ยได้แล้ว แล้วก็ใส่ พริกแกงใต้ลงไปอีกหน่อยนึงนะคะ สีจะได้สวย นะคะ เราจะไม่ได้ใช้น้ำมันเยอะนะคะเราจะใช้น้ำมันน้อยนะคะ เราจะใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปขลุกขลิกนะคะขลุกขลิก เราใส่น้ำลงไปขลุกขลิกนะคะ แล้วก็ เอาหอมหัวใหญ่ลงค่ะเพราะว่า บ้านนี้ชอบกินหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดกินผักเยอะๆค่ะ นะคะผัดกินผักเยอะๆใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ อันนี้ผัดพริก แกงใต้ผสมพริก โขกขลุกขลิกนะคะโขกหยาบๆนะคะ กับกระเทียม กับกระเทียมกับข่าไปหน่อยนะคะข่าสดไปหน่อย มันก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกกับข้าวผู้ป่วย ผู้ป่วยที่ว่าเขาไม่ให้กินผักกาดเขียวนะคะเขาจะไม่ให้กินผักเขียวนะคะ อันนี้คุณหมอก็บอก เน้นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องการน้ำมันเยอะนะคะแล้วก็ต้องใส่น้ำขลุกขลิกนะคะผัด ใส่น้ำขลุกขลิก ถ้าสีมันไม่สวยนะคะเราก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปอีกนะคะ พริกแกงใต้นี่เขาจะส่งมาให้ นะคะจากพัทลุงถ้าไม่ส่งมาเราก็ตำเองนะคะ เราก็ตำเองนะคะ นี่เราก็อยากให้มันเผ็ดหน่อยสีสันสวยหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงใต้ลงไป ทีนี้เราก็ใส่ น้ำมันหอยลงไปนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ น้ำตาลหน่อยนึงค่ะใส่น้ำตาลด้วยนะคะ อันนี้คือน้ำตาลนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ ไม่ใส่เยอะ แล้วก็ใส่รสดีหน่อยนะคะใส่รสดีลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่รสดีไปหน่อยนะคะ ใส่รสดี ใส่รสดีนี่คือแทนผงชูรสนะคะ ผงชูรสเราไม่ใส่แล้วก็ใส่รสดีลงไปแล้วนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่ยายชอบให้หอมมัน เปื่อยหน่อยนะคะเพราะว่า ฟันไม่ดีนะคะ ต้องให้หอมมันเปื่อยหน่อยเพราะว่า ถ้าหอมมันเปื่อยแล้วหอมมันก็จะหวานนะคะ ทีนี้ เราก็จะใส่สตอนะคะ อันนี้คือเราแกะสตอไว้นะคะ แกะสตอไว้แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ สตอหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็มีน้ำปลานะคะน้ำปลา มีน้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึง นะคะ ทีนี้ก็ เสร็จ ให้หอมมันสุกสักหน่อยนะคะ ให้เม็ดสตอมันสุกสักหน่อย นะคะ นี่ก็ใส่ครบแล้วนะคะ เครื่อง เราก็จะใส่ประมาณนี้แหละค่ะ คือ ผัดหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดหอมหัวใหญ่ กับพริกแกงใต้นะคะ แล้วก็โขลกพริกเรา พริกขี้หนูเราน่ะ พริกขี้หนูสวนเราเนี่ย โขลกหยาบๆนะคะ โขลกหยาบๆ โขลกหยาบๆนะคะ โขลกพริก โขลกหยาบๆไปนะคะ แล้วก็ใส่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ใกล้จะสุกแล้ว เอาสีสันสักหน่อยนะคะ ก็หั่นพริกอะค่ะ หั่นพริก หั่นพริกนี้นะคะ พริกนี้ยายออนจะใส่ 2 เม็ดนะคะ ใส่ 2 เม็ดกลัวเผ็ดนะคะ เพราะว่า สีสันนะคะ สีสันนะคะ ทีนี้ก็ ชิมค่ะ ชิม อร่อยไหม ต้องชิมดูนะคะ ต้องชิมดู อร่อยไหม ต้องชิมดูนะคะ แล้วก็ไฟลงหน่อยนึง ไฟลงแล้วนะคะ ก็เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ น้ำขลุกขลิกพอประมาณนี้นะคะ แล้วยายออนก็จะชิมนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ นี้ก็พอแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ